รถเป็นไรอะ ชิบหายละ
ขึ้นรถด้วยขึ้นรถด้วยเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
เลยฟังเลยฟังเลย
อ้า
เฮ้ยมาแล้ว
กลัวแล้วโทษเพื่อนละ ชิบหายแล้วเพื่อนแล้วกูโดนไล่ เกิดอ่ะ
พี่เดียวพี่เนี่ยเพื่อนผมขับรถอยู่เอาดิเอาดิมอไซค์อะมอไซค์อะวัดกับมอไซค์เปล่า
เออมอไซค์พี่เนี่ยวัดเปล่าความเร็วอะความเร็วอะ
พี่เนี่ยมอไซค์พี่เนี่ยมอไซค์เอาเปล่า
สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในห้อง RRQ นะฮะ เป็นนักแข่งของ RRQ นั่นแหละ ตอนนี้ก็เล่นกระทานะ แบบนี้มาดูกันว่าผมจะตี RRQ ได้หรือเปล่านะ <laughs> ไปเล่นกันเลยฮะ
ว้าวว้าวว้าว
เอ้ยเหนือ RRQ ลงไหนวะที่เนี่ย
อ่าลงลงไอเนี่ยโพไม่ไม่ใช่โพไม่ใช่โพตรงนี้
จบแล้ว เอามีดฟันหัวซีเนียร์ เออเออเออ
ทีเดียวขับรถ ไม่เขาเปิดไมค์โลกว่ะ
สวัสดีครับ
ไปไหนจ้าทีเดียว
ไหนวะ
อย่างเงี้ย บ้านนี้บ้านนี้ ไหนจ้าผมเห็นนะพี่
นี่ครับอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลัง
<laughs> เนี่ยใช่ปะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่รถขับรถทอง
เฮ้ย เอาโอ้โหชนไม่ตาย <laughs>
ตรงนี้บ้านนี้บ้านนี้บ้านขวา
มาเนี่ยนะ
เอ้ย แป๊บนึง ไงวะ บ้านที่มันมีฟางอะรถบ้านฟางอะ
<laughs> นี่อย่างวะ โอ้
อย่าพูดเลย พูดเลยดู stream ไปสัตว์ แจ็คตายยังวะ
โดนฟันโดนฟัน
มาดิมาดิ มาดิ มาดิ
พี่สาว
ไม่ไม่ได้แล้วเว้ย
สู้
โหเหนือ
เฮ้ยเขาไปนู่นแล้วเขาไปโพลแล้ว สู้ๆ
เฮ้ย ไอเบสแตกแล้ว <laughs> ไอเบสตาย
ไอ้เบสเต้นด้วยเหรอวะ
เออ
มั่ว
จริง ไอเบสตายเมื่อกี้ชื่อมันขึ้นอยู่ ฟิว
ตลก
โอ้โหโคตรสูงอะ
เอ้ย คุยกับซีเนียร์
อยู่ไหนวะเนี่ย
ตรงบ้านฟางอะ แถวเนี้ย
ข้างหน้ากูนะ
ที่มาร์กอะที่มาร์กอะ
นี่ปะบักกี้ปะ
เออบ้านนี้แหละบ้านนี้แหละเอ้ยไม่ใช่บักกี้ ซ้ายซ้าย
กูตามบักกี้อะ
ไม่มีรถตามไปเลยอ่ะ
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่บักกี้
กูตามได้เฉย แขกวะ
ที่เนี่ยขับหลังมึงอ่ะ
อะไร
ที่เนี่ยอยู่หลังมึงอ่ะ
เดี๋ยววะ
ใช่ป่าวะไม่ใช่ดิ
พี่เดี๋ยวขับรถอะไรวะ
เนี่ยอยู่นี่เนี่ยอยู่นี่
เดี๋ยววะ
ไม่อยู่ในบ้าน
เอาอะไรบ้างไง
ดูม้าเขียวดิ
แม่งตามกูเยอะเดี๋ยวมันตามกู
ใช่
เอาเพื่อน
อ๋อพี่สาวกูล้มแล้ว
พี่เอา เฮ้ยกูโดนไล่
โดนมึงน้ำมันหมดมึงฮา
พี่เนียไหนวะ
ไม่รู้มันเขายังไม่เปิดแมป
โอ้เรียบร้อย
โอ้เพื่อน
รู้พี่ตายได้ไงเนี่ย
โอ้
โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวผมเอาไก่ไปฝากละกัน
เหรอ
<laughs> พี่เนียไหนวะเหนือ
ขวานิดนึงพี่
ขวา นี่ปะ
ขวาขวานี่ไงนี่ไงนี่
นี่
นี่
ซีเนี
เนี่ย
นี่นี่
ยซีเนีย
ทีเดียว
นี่แหละนี่แหละ
ซีเนีย ซีเนียทำอะไร ซีเนีย
โอ้
ไอ้มอไซค์มาแล้วอ่ะ
โหนึกว่าแต่เด็กแว้น
เฮ้ยมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอ
มาเลยมาเลยมาเลยโอ้สายของแท้
จะเอาเหรอ
พี่เนียลงมาดิพี่พี่เนียเฮ้ยมีคนลง
ทีเดียวไอ้ตามทีเดียว
พี่เนียขึ้นรถด้วยพี่พี่เนียเอ้ยยังกูโดนชน
เออเจ้าเหรอเจ้าเหรอ
กูไม่ลงแล้วแบบจะโดนชนอ่ะ
ทีเดียวพี่เนี่ยเพื่อนผมขับรถอยู่เอาดิเอาดิมอไซค์อะมอไซค์อะไว้กับมอไซค์เปล่า
เออมอไซค์พี่เนี่ยวัดเปล่าความเร็วอ่ะความเร็วอ่ะ
พี่เนี่ยมอไซค์พี่เนี่ยมอไซค์เอาเปล่า
ไอ้คนกูว่าโอ้โห
เอาดิพี่อยู่ มอไซค์เนี่ยตัวมอไซค์เลยพี่ ผมขับว่อนเลยเนี่ย
เอ้ ย
แบบตัวมอไซค์อะพี่เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาลงรถทำไมวะ
โอ้ย
อ้าเกือบตาย
โอ้ยเหลือรถหายรถหายเดี๋ยวจะโดนชน
เฮ้ยมาดิครับผมขับมอไซค์อะครับมาดิครับตามใหม่ครับ
เฮ้ยมันไล่กู
มอไซค์อยากโดนชนนะครับ
พี่เนียอยู่ไหนวะ
มอไซค์อยากโดนรถใหญ่ชนนะครับ
เอ้ยพี่เนียหายไปไหนวะ
ไปทาง
ลงไปข้างล่างครับพี่
ทางล่างแล้ว
ลงล่างเหรอพี่
ใช่เหรอวะ
ใช่เหรอ
ตรงอันเนี้ย ตรงนี้เออ ดีผมอ่ะผมว่าสาขับตาม
เนี่ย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 
เดี๋ยวเราเจอแล้วอ่าเจอแล้วโชคชะตาพาเรามาเจอกัน
เฮ้ย airdrop มีปืนเหรอวะ พี่ดู airdrop มา
โชคชะตาพาเรามาเจอกันพี่ชาย
เฮ้ย airdrop มันจะมีปืนเหรอวะ
ไปตามไปตามไปให้ตามไป
เฮ้ยอย่าอย่า โอ้ยเย้ยอย่าจอดกู
เฮ้ยมอไซค์หล่นชิบหายแล้วชิบหายแล้วมอไซค์หล่น
นี่มันศึก
มาเลยพี่ผมขับมอไซค์บนแบบรอพี่นะเฮ้ยเอ็ดออฟ
แล้วมันลงอะไรกันวะล่ะ ที่เนี่ยโดนปล้นรถอ่ะ
พี่เนี่ยพี่เนี่ยหนีพี่เนี่ยหนีไปแล้ว พี่เนี่ยหนีผมกะ
มาเล่นรถอะไรกันวะเนี่ย
พี่อยู่ในบ้านนะ
บ้านไหนวะ
เด็ดซ้ายซ้ายหน้าหน้าป้าหน้า
อ๋อ เอ้ย โอ้ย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 ไม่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 
โอ้ยชิบหายชิบหาย
กูเกือบตายแล้วเหนือกูไปแล้วเลยปั๊มยา
โอ้โหดูพี่เนี่ยมีน้ำมันอย่างน้ำมันอย่างเยอะ
ใช่ โอ้ยรถเขาอยากเยอะ
โอ้โห นี่สงครามรถปะเนี่ย
ครับ
หลังเข้า
เอ้ย
พี่เนี่ยมาพี่เนี่ยมาแล้วพี่เนี่ยพี่เนี่ยมาแล้ว
โอ้ยเฮ้ยอะไรกู
ที่ไหนวะ
นู่นปะนู่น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 เอ้ยหน้าสุดเลยเว้ย
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย ไอพี่เนี่ยบินไปแล้ว
ที่เนี่ยพาแว้นวะ เฮ้ย
โอ้เฮ้ย
เฮ้ยไป เฮ้ยขึ้นรถเกือบ
बच्यो यार।
พี่เนี่ยหนีไปไหนอะผมสาขับมอเตอร์ไซค์ตาม ไปขึ้นเขาไปแล้ว
เฮ้ยเข้าวงดีกว่าไอ้เหี้ยแล้วมารถ เฮ้ยมันตามกูอ่ะไอ้บักกี้ เฮ้ยรถเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
ชิบหายละ
ขึ้นรถด้วย ขึ้นรถด้วยเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย
อะไรฟังอะไรฟังเลย
อ้า
ไปมาแล้ว
กลัวแล้วโทษเพื่อนละ ชิบหายแล้วเพื่อนแล้วกูโดนไล่ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้โอ้ย
ขึ้นรถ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 เขาสวย
हैरान पार्छ। ए बस्यो
बसिहाल्यो यार, बसिहाल्यो।
को बाटो छ यो?
ไปนั่งหลังดิ
Bro, I'm breaking enemy.
เอ้ยไอ้ป้าเราไปนั่งหลังแล้วตีดิตี
I'm breaking enemy with me.
ได้ปะ
Hello, bro. Where are you from?
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
हामीलाई पिछा गर्छ र अब।
Hello, bro. Where are you from?
เฮ้ยไปอยู่นู่นแล้ว
अब स्पिड बढाइदिन्छु न।
โลฮอกอยู่โลฮอก
एउटा बस्दियो।
को हो यार? यो त गाडी नै भित्र हाल्यो यार।
ใกล้กัน อะ
हो।
พูดอะไรมันวะ ตีไม่ได้หรอเสียดาย
ซีเนียร์รถคว่ำ
ที่เหลือครับเอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะที่เนี่ยที่เนี่ยน่ะที่เนี่ยน่ะกูลงแล้วสัตว์ไม่รู้แล้วเหี้ย
ที่เดี๋ยวเราเข้า
ไปแล้ว กูไม่มีรถแล้วเพื่อน แล้วกูโดนล้อมว่ะ
ไอ้ซีเนียร์ซีเนียร์ติดอยู่ไปดิไปดิไปนั่งกับซีเนียร์ดิ
เสี่ยวรถชนว่ะ ซีเนียเอ้ย
เดี๋ยวไม่ชอบเราซีเนียร์ติดอยู่เลยเหรอ
ไปขึ้นรถซีเนียดีกว่า โอ้โหเฮียคนโล่งเลย โอ้โห รถเยอะเกิน ใส่แว่นมันเนี่ย
ระวังหลังระวังหลังดูหลังด้วย
เฮ้ยมาแล้ว อย่างห้า
ที่เนี่ยไปสักครู่แล้ว
ไปเอา airdrop ก่อน airdrop มันมีปืนป่าวะ
หายดับไอ้ดับไอ้ดับ
มีถ้าเกิดมีปืนเฟี้ยวเลยอะ
ยิงเกม
<laughs> รอแหละ เฮ้ยไอเหนือ
ฮะ
กูไม่ได้ปืนเจอกูไอ้สัตว์เจอกู
เฮ้ย ที่เนี่ยเพื่อนผมได้ปืน
ซีเดียอยู่ไหนซีเดียอยู่ไหนซีเดียอยู่ไหน ซีเดียอยู่ไหน
ที่เนี่ยเพื่อนผมได้ปืน
กูไล่ยิงแน่เลย
แถวนี้แถวนี้เอาเรื่องข้างหน้าเนี่ย
หน้าไหนวะ
โดดโดดไปครับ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 ไป
โรงเรียนปะ
ขับรอรอรอวงดิรอวงดิ
เหรอ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยสวยตามตาม
อ้าว เดี๋ยวลูกศูนย์หมด
เฮ้ยทีนี้จะตายแล้วไปไปยิงแล้วไปยิงแล้ว
อยู่ไหนวะ
เรียบร้อย
โอ้โหซีเดียแตก ตกไหนวะตกไหน
เฮ้ยทีนี้อยู่ในนู้น
อยู่ไหน
นี่อยู่กลางถนนเลยกลางถนนเลย
มา อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เพื่อนผมมีปืน เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ซีเดียอะไรวะซีเดียตายยัง
ตรงนี้แหละตรงนี้เลยที่เขาบวกกันอ่ะ
ซีเดียตายยัง
ปืนยิงเอาปืนยิงดิเอาปืนยิง
โอ้ย <laughs> กูได้ปืนมาทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ย